จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดเชิงท่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระภาวนาวชิรมงคลรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนองค์กรภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรจำนวน เจ็ดสิบ รูปและร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ณ บริเวณท่าน้ำวัดเชิงท่าทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับปะการตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านการพระศาสนาพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงเป็นแบบอย่างแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักปฏิบัติทรงเป็นมิ่งขวัญและที่เคารพเทิดทูนของพระสกนิกรชาวไทย อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้พระสกนิกรทุกหมู่เหล่ารวมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติและเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนยั่งยืน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้ นายวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และวันอนุรักษ์มรดกไทย ทั้งนี้ได้ร่วมกันทำความสะอาดปรับแต่งภูมิทัศน์โดยรอบห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี และภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดลพบุรี ร่วมกิจกรรมดังกล่าวกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญล้วนเพื่อความอยู่ดีมีสุขและบังเกิดความร่มเย็นแก่พสกนิกรโดยทั่วหน้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการและทรงอุปถัมภ์โครงการมากมายหลายสาขา ทรงฟื้นฟูส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นทรงส่งเสริมการศึกษาท้องถิ่นทุรกันดาร ทรงส่งเสริมให้ราษฎรผู้ยากไร้ให้มีแนวทางประกอบสัมมาอาชีพ ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์ เป็นอเนกอนันต์ เนื่องด้วยห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระชนมายุ สามสิบหก พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อสนองพระราชปณิธานในการที่จะส่งเสริมการศึกษาให้แก่ประชาชนตามที่ทรงแสดงไว้ในโอกาสต่างๆโดยใต้ฝ่าละอองพระบาททรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินเป็นทานพิธีเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี แห่งนี้ในวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ จิตอาสาภาคส่วนต่างๆได้ร่วมมือร่วมใจกันมาทำกิจกรรมเพื่อสนองพระราโชบายในการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีแหล่งศึกษาหาความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง ชุมชนและประเทศชาติสืบไป สนองแท่งสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี